ให้ฉันหมดก็ยังเหลืออีกตั้ง1,800,000นี่ช้อน
บารมีหลวงพ่อด้วยแหละ
หลวง
หลวงปู่ด้วย
ปู่แกพูดเป็นปริศนาธรรม ก็มีมามียัง
ฮะ
ช้อนมียัง
ไม่มี
เอาไม่มีอดไปก่อนก็ไม่ได้เอามา
มีแต่ช้อนที่บ้าน
ช้อนไม่ศักดิ์สิทธิ์ช้อนไม่ศักดิ์สิทธิ์ช้อนไม่ศักดิ์สิทธิ์นี่ ไม่ได้ติดมา
อืม
ผมว่าตอนนี้ไม่ติดไม่ได้ติดมาแล้วไม่พอ
ครับ
เยอะกันไปดูตัวอย่างมีก็ดูหน่อย
ครับ
ตัวอย่างอะ
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
เดี๋ยวมีโอกาส
เดี๋ยวมี
ช้อน
ไปตรงนั้น
โอกาสไปถ้าไม่ไปจะส่งเคอรี่ไปให้
ฮะ ครับผม
นี่
โอ้โหมีส่งเคอรี่ด้วย
จะเคอรี่ด้วยนะ เคอรี่ด้วยนะไม่ธรรมดานะ นี่
อ๋ออ๋อ
นี่ เนี่ยทำแบบเนี้ย
อ๋อแล้วนี้หลวงพ่อสั่งทำ
ทำตั้งแต่ปี2545
ช้อนสั่งโรงงานทำเลยใช่ไหมอ๋อปั๊มแล้วก็
ใช่ใช่มีอักขระมีอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ปลุกเสกก็ไปปลุกเสกก็มีหลวงพ่อลำไยหลวงพ่อลำไยวัดจังกุยาหลวงพ่อสาครหลวงพ่อ
อืม
สวัสดิ์มสุขา
อืม
หลวงพ่อเอิญอินทวังโสหลวงพ่อเหินห้าฐานเสือหลวงปู่ตั้งแต่ปี2545
อืม อ๋อ45
แล้วที่ตำหนักจริงๆอ่ะมันตอนงานอ่ะของพระมันหมดแล้วคราวนี้พอเลิกงานเสร็จแล้วต่างคนต่างเก็บของ ไปใส่เข้าในราวในห้องไว้นี่ห้องก็ดีเอาอยู่มาตั้งนานปีมันพัง ห้องอ่ะปลวกมันกินมันพังก็รื้อห้อง
อืม อืม
ไปเจอมาอีก100 ฝากัน
อ๋อ
เจอ100 ฝากันรุ่นนั้นเนี่ย นี่รุ่นแรกเนี่ยรุ่นแรกนี่แหละ
อืม
เนี่ย ตอบเป็ด อธิษฐานหน่อย
ครับอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐานกลางเทวดาและมีแสงแดด ขอญาณบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ตรงนี้ในอดีตจนถึงปัจจุบันตลอดจนพุทธบารมีพระชนมหาราชและบุคคลสำคัญในผืนแผ่นดินในจังหวัดพิษณุโลกนี้วันนี้ข้าพเจ้าขออธิษฐานจิต ส่งไปยังท่านทั้งหลาย เมื่อท่านได้รับทราบแห่งพลังจิต ของอาตมาภาพในครั้งนี้นั้นอาตมาภาพขออัญเชิญ โดยเทพเทวายานบารมีของท่านทุกๆพระองค์ ที่มีเดชะบารมี บนผืนแผ่นดินจังหวัดพิษณุโลกนี้จงมารวมเป็นหนึ่งเดียวมาเนรมิต ให้ชีวิตข้าพเจ้าและลูกศิษย์ของข้าพเจ้าประสบพบในสิ่งที่ มุ่งมั่นและ
不讲究这些的，这超越的就不用这个了，就小乘就见解很多，所以他们叫。
จะเดินได้ น้องไปไหนหมดวะเนี่ย